ไม่ได้ไม่เอาการเอางานแต่เราเราแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองครับ
หนูรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
สิ่งที่ดีแบบมากๆก็คือมีแบบหนทางในการค้นหาความรู้แบบมากมายหลายหลายช่องทางครับติดตามข่าวสารอะไรได้แบบรวดเร็วมากกว่ารุ่นก่อนๆครับสิ่งที่ลำบากผมคิดว่าอาจจะเป็นต้องมีการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ
แม้อายุเพียง สิบเก้า ปีเป็นกลุ่มคนในยุค Gen Z เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเดียวกัน แต่นิสิตกลุ่มนี้ต่างสะท้อนถึงวัยเด็ก ความฝัน ความหวังที่แตกต่างกัน ในยุคที่พวกเขาเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีและ เอ ไอ เป็นตัวช่วยสำคัญ แตกต่างจากคนรุ่นก่อนที่ยังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนี้เต็มที่นัก
ตอนนี้คิดว่า Gen เราสบายกว่ารุ่นพ่อแม่เยอะครับ เราแบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะ เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่า รุ่นพ่อรุ่นแม่เยอะครับ เช่นเอ่อต่ออ่าก็อย่างแบบการศึกษาที่เราได้รับอย่างเงี้ยครับคือรุ่นพ่อแม่อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องทำงานเพื่อส่งตัวเองเรียนอะไรอย่างงี้แต่ว่าของเราก็คือพ่อแม่เราก็สร้างรากฐานมาให้ไว้ประมาณหนึ่งแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบพยายามดิ้นรนขนาดนั้นเพื่อที่จะได้รับการศึกษาที่ดีเราสามารถได้รับได้เลยจากพ่อแม่
ผมคิดว่าเอ่อสิ่งที่ดีแบบมากๆก็คือมีมีแบบหนทางในการค้นหาความรู้แบบมากมายหลายหลายช่องทางครับติดตามข่าวสารอะไรได้แบบรวดเร็วมากกว่ารุ่นก่อนๆครับส่วนสิ่งที่ลำบากผมคิดว่าอาจจะเป็นต้องมีการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับเนื่องจากแบบเด็กเกิดมาแล้วแบบเจอกับอะไรที่มีเทคโนโลยีเข้ามามากมายแล้วทำให้แบบมีต้องแข่งกับคนที่ขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองอะครับต้อง self learning ด้วยตัวเองครับ
การเติบโตในช่วงวัยเด็กจนมาถึงวันนี้ หลายคนเดินตามฝันตัวเองได้ตรงเป้าหมาย อย่างนางสาวพัชรดาเทวาดิเทพ นิสิตชั้นปีหนึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยตั้งเป้าหมายตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันระดับนานาชาติ และจนถึงวันนี้ได้เดินตามฝันสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้ว เมื่อปีที่แล้ว ด้วยความพร้อมด้านเทคโนโลยี ชุดข้อมูลและปัจจัยแวดล้อม
จริงๆ เนี่ยเป้าหมายตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะคะ หนูมีความฝันว่าหนูอยากจะเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งขันโครงงานที่ต่างประเทศได้เป็นระดับนานาชาติโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากๆ เพราะว่าหนูทำตามเป้าหมายนั้นได้สำเร็จแล้วในปีที่ผ่านมา และเป้าหมายของหนูในอนาคตหนูก็อยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ อยากจะทำแอปพลิเคชันเพื่อช่วยคนค่ะ แล้วก็อีกงานหนึ่งเนี่ยก็จัดโดย Apple ค่ะ ชื่อว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี Swift Student Challenge ค่ะ งานนี้หนูได้เป็น Distinguished Winner ค่ะ แล้วก็ถูกเลือกเป็นตัวแทนให้ไปเข้าร่วมงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ที่อเมริกาค่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเดินตามฝันได้ตามเป้า เพราะการเติบโตทำให้มุมมองความคิดและเป้าหมายชีวิตเปลี่ยนไปสิ้นเชิงได้เช่นกัน อย่างนางสาวพิชยาศินี พุทธโพสี ชั้นปีที่หนึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สะท้อนถึงความฝันวัยเด็กว่าอยากเป็นหมอ แต่ปัจจุบันชีวิตพลิกผันมาชอบสายเทคโนโลยีและงานวิจัย เส้นทางเดินที่พบอุปสรรคก็ไม่ได้ทำให้เธอย่อท้อสามารถคว้ารางวัลความสำเร็จจากเวทีระดับนานาชาติมาครอบครองได้เช่นกัน
แล้วพอเหมือนช่วงม หก อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนอาจารย์เขาจะส่งโครงงานแข่งแล้วเหมือนโครงงานของหนูเนี่ยคือตอนแรกอะหนูทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เอ่อเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมแต่ทีเนี้ยเหมือนหนูอะค่ะยังอายุไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาแบบว่าจะให้เข้าอบรมจริยธรรมการแพทย์เพราะเขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติพวกหนูแบบไปวินิจฉัยผิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ทำให้คนไข้หรืออะไรเงี้ยเขารู้สึก down ได้อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยได้ยุติเอ่อโครงโครงงานนั้นออกไปแล้วก็ทำอีกโครงงานใหม่ที่เกี่ยวกับคอมอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วหนูก็ใช้โครงงานเนี้ยค่ะไปแข่งแล้วก็ได้รางวัลของ วาย เอส ซี สองพันยี่สิบห้าใช่ค่ะแล้วก็เอามาเป็นโครงโครงงานค่ะส่งเข้า portfolio ของจุฬาค่ะ
ความท้าทายที่ทำให้ต้องปรับตัวแทบตลอดเวลาเพื่อเรียนรู้โลกใบนี้ที่มีเรื่องราวต่างๆหมุนเปลี่ยนรวดเร็วในยุคของเยาวชน Gen Z รวมไปถึงยุค Gen Alpha ที่มีช่วงวัย หนึ่ง ขวบถึง สิบห้า ปี และเจนล่าสุดเบต้าที่อายุเกิดอยู่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปจนถึงช่วงปีเกิด สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ในด้านหนึ่ง พวกเขาเติบโตขึ้นท่ามกลางเทคโนโลยีมากมายอีกด้านหนึ่ง พวกเขาอยู่ในยุคที่โลกเผชิญภัยธรรมชาติ รวมถึงความผันผวนจากเหตุการณ์ต่างๆ ทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองทั้งในและระดับโลก ทำให้นักวิชาการผู้คร่ำวอดกับกลุ่มเด็กและเยาวชน สะท้อนภาพฉายไปถึงนโยบายรัฐ และหลักสูตรที่สถาบันการศึกษาต้องปรับตัว เพื่อให้เท่าทันต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วแต่เหนืออื่นใด คือผู้ใหญ่ในยุคที่มีอายุกว่ารุ่น Gen Z ต้องช่วยกันสร้างรากฐาน และร่วมสร้างสังคมที่เป็นธรรม และน่าอยู่ให้มากขึ้น เพื่อให้คนรุ่นหลังเติบโต ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล โดยไม่ปล่อยให้เด็กและเยาวชน จมอยู่กับเทคโนโลยีมากเกินจำเป็น จนหลงลืมคุณค่าและความหมายของชีวิตที่ยังมีอีกหลายเรื่องรอบตัว
คือเขาจะอยู่ยากขึ้นนะ นะครับ แล้วก็ทรัพยากรเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตเขามากเท่าที่ควรนะครับ เพราะงั้น สิ่งที่พวกเจนรุ่นก่อนเขาอะนะครับ เราอาจจะต้อง สร้างสังคมที่ที่เป็นธรรม สร้างสังคมที่น่าอยู่ แล้วก็สร้างสังคมที่เด็กเนี่ยควรจะต้องพึ่งพาสังคมที่อยู่ร่วมกันในความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ออกจากสื่อ ออกจาก เอ ไอ ออกจากพวกเทคโนโลยี ผมคิดว่ามีเราเริ่มเห็นพ่อแม่หลายคนนะ พาลูกออก outdoor มากขึ้น ไปทำกิจกรรมกีฬาเข้าป่านะครับ เข้าไปอยู่ใช้ชีวิตแบบสมดุลนะครับ ผมคิดว่าคนรุ่นเราต้องเตรียมการเรื่องพวกนี้ครับ ถ้าเรายังรักและหวังดีกับพวกเจนเบต้านะนะครับ อย่าปล่อยให้เขาอยู่กับ เอ ไอ และเทคโนโลยีมากเกินไป
ส่วนการอยู่ร่วมกันให้ได้ ทั้งการใช้ชีวิตและการทำงานแบบข้ามวัย ที่สังคมต่างวิจารณ์ลักษณะนิสัยของแต่ละเจนที่แตกต่างกัน นักวิชาการและตัวเด็กเองต่างสะท้อนสอดคล้องกันว่า อย่าฟันธงถึงพฤติกรรมของคนเจนใดเจนหนึ่ง เพราะแต่ละเรื่องแต่ละช่วงวัยต้องอาศัยผ่านการเรียนรู้ ปรับตัวและรับฟังซึ่งกันและกัน
รุ่นที่แตกต่าง เปิดพื้นที่ในการไดอะล็อก การปรึกษาหารือ การสื่อสาร การพูดคุยกัน เราจะพบนะครับว่าเขาไม่ได้พูดยากอย่างที่เราคิดหรอก แต่เราเข้าใจยากอย่างที่เขาเป็น เพราะว่าเขาเติบโตมากับเทคโนโลยี เขาไม่ได้เติบโตมาจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาสื่อสารกับเรื่องพวกนี้มาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสื่อสารกับพวกนี้ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วค่อยๆขยับเข้าไปที่ทีละ step ทีละ step แล้วเราจะเห็นนะครับว่าลึกๆเด็กไทยเรา ซึ่งแม้จะเป็น Gen Z Gen Beta Gen อะไรต่างๆ เขายังมีความนุ่มนวล ยังมีความกรุณาปราณี แล้วก็มีเรื่องของการที่เราจะอยู่ร่วมกันได้ เพียงแต่ว่าระยะหลังๆผมคิดว่าเราเรามักจะประณามเด็กรุ่นนี้ แล้วก็ผลักเด็กออก แล้วก็ไม่เข้าใจเขาประณามเขานะครับ การที่เด็กถูกผลักออก ถูกประณาม ถูกกดทับ แล้วการใช้อำนาจนิยมลงไปเนี่ย เรากำลังแบ่งกลุ่มเขากับกลุ่มเรา แล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับสังคมไทยปัจจุบันนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ ไม่พูดคุยกัน แล้วสังคมจะอยู่กันยังไง
หนูรู้สึกว่ามันก็หลายคนหลายมุมมองอะค่ะต่างคนต่างมุมมองหนูก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เหมารวมอยากให้ลองสัมผัส Gen Z แบบพวกหนูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็แบบมีไม่เหมือนกันก็อยากจะให้เอ็นดูพวกหนูเยอะๆโตเป็นคนที่เจ๋งแจ๋วค่ะ
ภัทราพร ตันงาม ไทย พี บี เอส รายงาน